สวัสดีครับผมเอ็นลมเก้านะครับ
สวัสดีครับตุ๊ดอาปาเช่ครับ
เย่วันรถนะครับ ทีนี้เราวันนี้เรามา EP นี้เข็มสักนะครับ รอยสักข้างในนะครับเข็มสักพันยังไง ทำไม้ยังไงอันนี้ อุปกรณ์ทำเข็มสัก ไอที่มันเข็มนี่เชือกฟางอย่างเดียวอ่ะที่ทำได้
ถุงน้ำตาลทรายส่วนมาก
ถุงน้ำตาลทรายก็พันได้
วันนี้เลยเอาเชือกฟางมาพันให้ดูหนึ่งคัน
เพราะว่าถุงน้ำตาลทรายไม่ได้ไปซื้อ
ไม่ได้ไปซื้อที่นี่ไม่กินหวาน
มีอะไรพันได้อีกเชือกฟางถุงน้ำตาลทรายถุงพลาสติก
เชือกฟางทราย ถุงพลาสติกแล้วก็ที่รัดซองจดหมาย
ที่รัดซองจดหมายเป็นยังไงวะ
ใสๆอ่ะเป็นพลาสติกใสๆอ่ะอันนั้นนะ
อ๋อเหมือนรัดแบงก์เหรอ
มันรัดแบงค์อ่ะ
อ๋อทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพันได้หมดเลย
ถ้ามันยืดได้อ่ะ
ถ้ามันยืดได้ ถ้ามันทำให้ยาวๆอย่างนี้ได้ยืดยาวๆได้อย่างถุงพลาสติกก็ทำยาวๆได้
ถุงน้ำตาลทรายมันจะเหนียวไงไม่มันจะไม่เป็นขุย
ครับ ทีนี้มาพูดถึงที่พันเสร็จปุ๊บก็ต้องไม้สัก ไม้กับสักข้างในนี่ไม้พวกนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
ก็ทำเอง
ไม้กวาด
อันนี้ไม้ไผ่
มาไม้ไผ่เอามาใช้มาจากไหน
ก็พวกดำไม้ฝาด
ดำไม้กวาดแข็งข้างใน
ใช่ถ้าเป็นไม้งี้ก็ให้จ้างช่างไม้กึ่ง
อ๋อช่างไม้ข้างในก็กึ่งได้
ได้สองซอง
โอ้โหสองซองอันหนึ่งเนี่ยนะสองซอง
ใช่ใช่
ปลายแหลม
มีหลายหน้า
เข็มเอียงใช่ป่ะ
ใช่ มีหลายหน้า
มีหลายหน้านี่แหลมแหลม
อันนั้นมันหักเปล่าอันนี้มันหัก
อ๋อมันหักเหรอนึกว่าเข็มปลายฉลาม
<laughs>
อันนี้มันหักอันนี้เก็บมันหักเก็บ
นี่ต้อง นี่
อันนี้หน้าตรงนะครับอันนี้อะไรเข็มหน้าแปดป่ะ
อันนี้ถ้าเป็นเข็มเย็บผ้าก็จะได้ประมาณ5 เล่ม
หน้าห้า หูแล้วหน้าอย่างเงี้ย
อันนี้ไว้ลงเงา
ไม้ติมชัดๆเข็ม 20นี่หน้าเข็ม 20นะครับ
อันนี้ไว้ลงเงา ใช่ 10 ป่า
ทำไมเขาต้องเรียกเข็มหน้าห้าหน้า20ใส่เข็มได้5เล่มพอเราดูขนาดไซส์ของเข็มแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเข็มแทงชื่อเข็ม3เข็มแทงชื่อใช่ไหม
ใช่
แทงชื่อตัวหนังสือตัวอักษร
แต่ตัวหนังสืออะสวย
คราวนี้เรามาพูดถึงเข็มสักกันแล้ว ที่พันกันแล้วแล้วนี้เราทำอะไรครับ
เอาไว้แพ็คหมึกค่ะ
แพ็คหมึกค่ะแพ็คหมึกขายเหรอคะ
หมึกค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ขายยังไง
เนี่ย เป็น L
ไหนลองแพ็คให้ดูหน่อยผมซื้อฟอยล์หนึ่ง
ฟอยล์งะ
อันนี้แกะให้เรา
ฟอยล์เนื้อแค่นี้
ฟอยล์หนึ่ง ลองแพ็คให้ดูหน่อยหมึกอยู่ไหนอ๋อนี่หูข้างในมีครับหมึกเนี้ย
ไม่มีหรอก
มีเป็นหมึกยี่ห้อ
ลอตติ้ง
ลอตติ้งเป็น
แล้วก็บิกมา
พิกมาปากกา เป่าเอา
เปล่าบิกมาแพง
อ๋อไส้ปากกาเป่าเอา
บิกมาส่วนมากแพง
100นะ100
เขาจะซื้อยกเป็นแท่งอะไรเป็นดำ
100คือแบบหัวใช่ไหม
ฮะหัว
100ได้แค่นี้ แล้วแทงได้เยอะไหมครับเนี่ย
ไม่เยอะหรอกแพง
แพง ต้องใส่น้ำมันไหมนี่น้ำมันไฮโซด้วยปกตินะ
ใส่เลยใส่
น้ำมันนะครับใช้น้ำมันพืชน้ำมัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันมะกอก
มะกอกไม่มีขายแล้ว
น้ำมันไม่กอกไม่ขายน้ำมันหมูนะครับเจียวกับหมูเลยก็ได้นะครับน้ำมันที่ทาเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวหาฝาก่อน
ฝาเอาฝานั้นก็ได้ สิ่งรอบตัวเลย อันนี้ ทาน้ำมันไปก่อนเพราะว่าไม่ให้
บีบหลอดไว้
กันไม่ให้
ตอนเข้า
อ๋อเวลาบีบหลอดนี่บีบอย่างงี้
ใช่บีบหมึก
บีบปุ๊บแล้วก็
ใช่
เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไป
แล้วเราก็จะมาแพ็ค ยังไม่ใส่หมึกนะ
ยังไม่ใส่หมึก ลองใส่จริงๆเลยลองใส่จริงๆเลย
ไม่ได้ต้องแพ็คให้มันเหลือลูกนิดนึงก่อนแล้วบีบหมึกขึ้น
อ๋อให้มันหนูเลยนิดนึงโหนี่คือสูตรนะ ทีนี้ผมจะเทหมึกให้นะ
เออไม่ใส่ฝา
อ๋อไม่ใส่ไฟเป็นอย่างนี้เหรอ มึงไม่เคยไงไม่เคยสัก <laughs> ปิดยังไงเราเปิดอ๋อ หมุนอย่างนั้นนะครับ เอ้าพอแล้วแค่นี้
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยโหนี่ผ้าห่มอะไรวะเนี่ยเปิดเลยว่ะ
เยอะแล้วเนี่ย นี่ครับ100 บาท นับหยดไปเลย
โอ้โหบีบอย่างนี้ก็จะเข้าไป